ชายหาดแล้วก็มีปูแล้วก็ตัวละครอีกหนึ่งคนที่สำคัญก็คือผู้หญิงที่ถือว่าเป็นคนที่เคราะห์ร้ายเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่ามีเพื่อนสาวเขาไปกันเป็นกลุ่มไปอาบแดดกันที่ชายหาดที่ชางฮีเนี่ยค่ะที่สิงคโปร์ตั้งใจจะไปทำให้ผิวเป็นสีแทนเท่าๆกันแต่ปรากฏว่าพักผ่อนไปได้ประมาณสิบห้านาทีเผลอหลับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคราะห์ร้ายค่ะจู่ๆตื่นขึ้นมาได้รับแผลฉีกขาดที่บริเวณอวัยวะเพศ
ครับ ครับ อืม
หลังจากที่เธอถูกปูหนีบ
อืม
เพราะว่านักชีววิทยาทางทะเลเนี่ยเขาระบุบอกว่าเจ้าปูที่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นปูลมใหญ่ซึ่งมันอาจจะไปสับสนแล้วก็คิดว่าอวัยวะเพศของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นหอยนางรม
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่าตัวนี้ป่ะเนี่ย
อืม
ใช่ค่ะพันนี้เลยเขาบอกว่าหอยชนิดอื่นๆคือเนี่ยแหละคือปูมันอาจจะเข้าใจผิด
ครับ
แล้วมันก็ต้องการที่จะหาบ้านปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็อยู่เฉยๆ
เออ
อืม
สิบห้านาทีผ่านไปปูก็เลยไม่ได้รู้ว่าเป็นมนุษย์
ครับ
ก็เลย หนี
พยายามจะเข้าไป
จะเล่าไม่ถูกเลยพี่หนุ่ย
ก่อนก็เลยแล้วก็เลยไปหนีบ
อันนี้นักชีววิทยาเขาบอกอ่า
ครับฮะ
ใช่ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยปูลมใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะนิสัยที่ค่อนข้างขี้
อ่า
ครับ
อายจะไม่ไปยุ่งกับมนุษย์เลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปคุกคามมันก่อนเนี่ยนะคะก็ไปสอบถามเพื่อนของผู้หญิงที่ถูกหนีบเนี่ย
เออ ผมอยากรู้ว่าเขาเขาแก้ปัญหายังไงเนี่ย
เนี่ยแหละเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเขาบอกว่านอนอยู่ไม่นานเผลอหลับไปสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีนึงได้ยินเสียงคือตอนแรกเนี่ยหลับสบายเลยที่ตื่นขึ้นมาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อว่ารีสเนี่ยค่ะกรีดร้องแล้วก็บอกว่ามันมีบางอย่างกัดเธออยู่
อืม อืม
พอมองลงไปด้านล่างทั้งสามคนช็อกเหมือนกันคือเห็นปูเนี่ยค่ะกำลังห้อยอยู่ ห้อยอยู่ตรงนั้นของรีสก็คือเพื่อนของเธอ
อืม ครับ ครับ
แต่ละคนตกใจกันมากเลยค่ะเพื่อนที่เหลืออยู่สองคนเขาบอกว่าพยายามช่วยกันแกะปูออกจากตัวของรีสก่อนที่จะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้มีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องของปู
ครับ ครับ
วันวันนั้นคนเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะเขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยคนก็ไม่ได้มาอาบแดดกัน
ผมมุงกันเต็มเลย
เออ
ที่ตรงนี้สักเท่าไหร่ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ
อืม
อ๋อ
เออแต่นี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีการทำโทษหรือเปล่าน่าจะใช่
สองคนนั้นไม่ค่อยมีความรู้เรื่องปูแล้วไงต่อฮะ
นึกว่าปูจะมีพิษ
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่า พยายามที่จะดูดพิษออกจากแผลของเพื่อน อันนี้คือเซนอ้างอิงมาตามเว็บไซต์เลยนะคะ
ปูปูบ้าอะไรมีพิษฮะ คือฟังแล้วอึ้งคือผู้หญิงไปกันผู้หญิงสองคนพยายามจะดูดพิษจากตรงนั้นให้เพื่อน
ค่ะ เธอบอกว่าเธออายเหมือนกันเออแต่ว่าตอนนั้นเธอก็ทำอะไรไม่ถูกจริงๆ
อ่า
อืม
ครับ
อะนะคะ
ก็เป็นห่วงเพื่อนไงกลัว
ใช่
เออ
ว่าเดี๋ยวพิษมันจะเออ
ตกใจ
เลยเลยดูดพิษ
ครับ
อันนี้ใช้วิธีนับเน็กกว่าเนี่ยฮะดูดพิษปูนี่นะชัดๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าถ้ามีคนที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวแถวนั้นเห็นคงตกใจอ่ะว่าทำอะไรกันอยู่
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกันสำหรับใครที่ชอบไปชายหาดแล้วมัน
อืม
ค่ะ
อาจจะมีปูที่เราก็ไม่รู้จักเนี่ยนะคะเออ
ครับ สรุปก็คือหาอะไรปิดไว้หน่อยก็ดีตอนอาบแดดนะ
เอออันนี้เขาเปลือยกายหมดเลย
ครับ ครับก็
คือเรามาอ่านเนี่ยมันอาจจะมีมุมที่มันทำให้เรารู้สึกขำๆยิ้มๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าโดนเองนี่
ครับ อืม
มันไม่ขำหรอกมันเจ็บ
ตกใจเหมือนกันนะ
ใช่
นะมันตกใจด้วย
เออ
ค่ะ